ครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ อยู่กับผมครูบอยสกายนายกิตติชัย เล็กน้อยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอบราชการ studio ครับ ถ้าเราสอบราชการเราคือเพื่อนกันนะครับ ติดตามได้เลยนะครับ ก็วันนี้ก็เป็น topic นะครับ Talk of the Town นะครับของวันนี้เลยก็ว่าได้เกี่ยวกับเรื่องการสอบท้องถิ่นเนาะที่หลายคนตั้งหน้าตั้งตารอมา 4 ปีนะครับ ตั้งแต่ปี 64 ถึง ปีนี้ก็เป็นปี 68 ในพศปัจจุบันนะครับ ก็ยังไม่เปิดสอบนะครับ แล้วก็เป็นเหตุนะว่าก็แน่นอนครับกสทหรือกลางท้องถิ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ประกาศยกเลิกคำสั่งของคสชนะครับ น่าจะตั้งแต่ปี 57 นะที่มีคำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติคสช ยุคลุงตู่นั่นแหละก็ที่ว่าให้ส่วนกลางเป็นคนจัดสอบท้องถิ่นนะครับ ก็ส่วนกลางที่จัดสอบท้องถิ่นนะครับ ตามประสบการณ์ที่ผมเคยเจอด้วยเป็นประจักษ์พยานด้วยตัวเองนะครับ ก็คือเมื่อปี 60 นะครับ 1 ครั้ง แล้วก็ปี 62 อีก 1 ครั้ง แล้วก็ปี 64 อีก 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ปี 68 ก็ยังแล้วก็เว้นมา 4 ปี ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้สอบนะครับ ก็เป็นส่วนกลางจัดสอบโดยกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อนๆส่วนกลางจัดสอบคือกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น โดยใช้วิธีประมูลให้มหาวิทยาลัยเป็นคนจัดสอบออกข้อสอบ แล้วก็ไปหาศูนย์สอบอะไรต่างๆ ก็ว่าไปตามเกณฑ์ที่กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเป็นคนกำหนดจบใน question แรกนะครับ ที่ว่าความแตกต่างระหว่างส่วนกลางกับส่วนท้องถิ่นจัดสอบ ต่อมาถ้าเป็นส่วนท้องถิ่นจัดสอบนะครับ ท้องถิ่นมี3สหายแล้วกันนะก็ไม่ว่าจะเป็นอบตองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ เทศบาลก็มีเทศบาลตำบล เทศบาลเมือง เทศบาลนครอบจก็มีแค่1อบจนะครับถ้ากรณีนี้นะครับ ผมแค่คาดการณ์ว่าการที่ท้องถิ่นจะจัดสอบเองนะครับ ก็จะเหมือนถ้าใครทำงานท้องถิ่นอยู่จะรู้จักว่าลูกจ้างตามภารกิจนะครับ ก็คือภารกิจเนี่ยมันก็เหมือนข้าราชการคนหนึ่งเพียงแต่สิทธิ์ในการเบิกจ่ายมันไม่เหมือนเงินเดือนขึ้นอะไรคล้ายๆกันห่างกันเต็มที่100 200นะครับ เพื่อนๆไปวิ่งไลน์แมนแป๊บเดียวเพื่อนๆก็ได้เงินเท่ากันแล้วนะครับ ประมาณนี้ก็คือมันจะเป็นการที่หลักๆเลยนะครับ ก็เป็นงานฝ่ายบริหารงานบุคคลของอบทแล้วกันนะครับ ในการที่จะเปิดกรอบทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ต้องดูที่งบประมาณของเทศบาลหรืออบตหรืออบจนั้นนะครับ เพื่อไม่ให้เกิน 40% ของพนักงานนะกับรายได้ที่มันมีนะครับ ไม่งั้น